อ่านะคะติ๊กแล้วนะคะ
ผู้เรียนชอบ
เด็กๆ
เอาอะไรบ้างจะเที่ยวป่ะ
คุณครูจอยก็จะไปติ๊กในช่องรอยนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เดี๋ยว อ่าค่ะ
ทันไหมคะทันไหมลูก
แล้ว
เออมีน้องอยู่คนยังไม่ได้เขียนเดี๋ยวทีหลังจำให้ได้
อ่า
มีร้อยขีดถูก
อ่ะ
ขีดตามปูเนี่ยตรงเนี้ยตอนนี้ร้อย
ขีดไปก่อนก็ได้ลูกให้ตรงกัน
ติดถูกโอเค
สองร้อย
เจ้าครับ
อ่าต่อไปข้อสองลูกข้อสอง
ข้อสองอะไรคะลูก
ดูที่ตามปูดิ
อุปกรณ์ที่สองคือยางลบ
ลองลบจมไปหรอ
ยางลบครับ
อ่ายางลบเป็นไงจมหรือลอยลูก
จบ
จม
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 อันนี้
อ่า
ถูกต้องจ้
กากบาท
นะคะ
า
ช่องนี้ดิก็แถวอย่างลบนี่สิลูก
ค่ะ
ลบแถวนี้ก็ต้องพอ
จมค่ะ
ปอตองหนูเก่งจังเลย
<laughs>
ขีดดิขีดถูกดิ
ถูกก็
เออยังยังลบขึ้นไปได้ลูก
ยังคะ
เป็นการบูรณาการทั้งภาษา
เนี่ย
อ่า
ไทยนะคะแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์
ขีดถูกก็ขีดล่างมาทางนี้ที่ลูกไม่ขีดทางนู้น
อ่าเรียบร้อยยังคะเสร็จยังต่อไปที่สามค่ะ
แล้วครับ
เดี๋ยวครูจอยแอบส่องก่อน แอบส่องก่อนทำอะไรกันอยู่
อันที่สามลูก
อันแน่แน่ แล้วมาสบตาคุณครูหน่อย
จ มค่ะ
อ่าช้อนสแตนเลสจมมาเดี๋ยวครูจอยติ๊กให้ลูก
ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว แอบส่องก่อนว่านักเรียนกำลังจดอยู่ใช่ไหมนี่นี่นี่อ่ะ
ครับ
จมนะคะช่องจม
อ่าต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะไปเรื่อยเลยนะคะเลขข้อสี่ช้อนพลาสติกลูก แต่วันนี้เราทดลองแล้ววาง
จมค่ะ
จมใช่ไหมปกติพลาสติก
จมค่ะ
ปกติมันจะลอยแต่แสดงว่าช้อนอันเนี้ย ความหนาแน่นมากกว่าน้ำที่เราเอามาทดลองนะคะมันถึงจมอ่ะ
กูบอกว่าพอแล้วมันจะใช่ว่า
ทีนี้ ช้อนบางอันนี่ลอย
ข้อสี่
นะคะ อ่ะต่อไปอันที่ห้าลูกสิ่งที่
เจ็ด
ที่เราทดลองสิ่งที่ห้านะคะ
นี่
เอาดำครับ
ไม้บรรทัดเหล็กลูก
ถูกอย่างนี้
ไม้บรรทัดเหล็ก
อย่างนี้สั้น
ระวัง
ยาวตรงนี้ไม่ใช่ยาวเท่ากันลูก
ไม่อยู่
ไม้บรรทัดเหล็กเป็นไงคะจมหรือลอย
จมครับ
หัวสั้นๆ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
จม ครับนี่ก่อน ทีนี้
ตัวถ้าเล็กจบ
นะคะต่อไป อันที่หกรายการที่หก
ที่ขีดหัวนิดเดียว หัวขีดมานิดนึง
ดินน้ำมัน
เออนั่นแหละจุดเพื่อ
ดินน้ำมันถูกปั้นเป็นกลมๆอ่ะ
จบด้วยรอย
เขียนนี้ไปได้
สีน้ำมันลอยได้นะ
ทดลองอะไรคะ
จมไปได้ไง
จม
สีน้ำมันลอยได้
ต้องค่ะ
มันเขียนตรงห้า
อันที่เจ็ดอันที่เจ็ด
จบเนี่ย
แผ่นโฟมลูกแผ่นโฟม
แผ่นโฟมไม่มีแล้ว
ลอยค่ะ
ไม่ลอยค่ะ
ลอยนะ
ลบให้หน่อยเนี่ย
ไม่ลอย
เอ้า
อ่าถูกต้องลูก
ลอย
อีกช่องหนึ่งนะคะ
ยังลบ
อันสุดท้ายลูกอันสุดท้ายรายการที่แปด
มันติดปัญหาปูแท้ยืดลูก
ชอบ ที่ตะกร้านี้
แค่นี้ แค่นี้แค่นี้
ลอยน้ำลอยครับ
ไป
อืม
มัน
ลอยครับ
ครับเดี๋ยวนะคะ
จอยครับ
ฟองน้ำใช่ไหมคะฟองน้ำฟองน้ำเออลอยเดี๋ยว
เออ
ฟองน้ำลอย
ครู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลอยกันนี่
ดู
มาดู
ดูแค่
เรามีมีลิฟ มี
อ่าอันสุดท้ายนะคะอันสุดท้าย
มี ด้วย มีนั่น
ลอยนะคะ
มาดูดิ
ใครถูกหมดเลยลูกใครถูกหมดเลย
นี่ของเอไหมนะ
ใครถูกหมดเลยทำโครงหน้าเนี้ย
ห้องนี้ แถวนี้ห้องนี้
ส่วนใหญ่จะ
ไม่ แต่ว่าเหมือนชื่อ
เดี๋ยวมาทวนกันอีกทีเดี๋ยวทวนตั้งแต่ต้นอีก
เลยได้ไหม
อ่า
ทีหนึ่งค่ะ
เอาใหม่นะคะเดี๋ยวครูจะทวนอันแรกเลยลูกบอลพลาสติกลอย
อ่า เผื่อเพื่อนๆไม่ทัน
อันที่สองยางลบจม ช้อนสแตนเลสจม พลาสติกจม
ที่ไหนเนี่ย
ไม้บรรทัดเหล็กจม ดินน้ำมันจม แผ่นโฟมลอยค่ะ และอันสุดท้ายฟองน้ำเมื่อกี้นี้ลอยนะคะ อ่ามันจะมีข้อสังเกตอันนี้เมื่อกี้ครูก็พูดไปรอบนึงแล้วเนาะช้อนพลาสติกอ่ะมันเบาปกติมันจะลอย
ลอยลูก เป็นผมก็ลอย
แต่แสดงว่าช้อนอันนี้ความหนาแน่นมันมากมันถึงจมลูกนะคะ โอเคเนาะ ใครไม่ทันคะค่อยๆไล่ดูลูก
เดี๋ยวคุณครูให้เวลาสักครู่หนึ่งเนาะอ่าให้เพื่อนๆจะได้ตามทันนะคะ
สู้ทำลูกทำพี่เดียวครับ
ค่ะครับลูก
เสร็จแล้วครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีหินไม่มีหินค่อยทำขาละ
ติดวรวิทย์จะรีบไปแน่
มาอ่านดู
ถ้าอย่างไรแล้วคุณครูก็ มีคลิปวิดีโอให้ดูย้อนหลังเนาะอ่า
ไปย้อนดูได้ถ้าจำอะไรไม่ได้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราสรุปเนาะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะ จากการทดลองเมื่อสักครู่ทั้งสองอย่างนะคะก็มีประโยชน์นะคะ
ครับเสร็จหมดแล้วครับ
เราเป็นการสืบเสาะหรือหาความรู้ นะคะหรือคำตอบที่เราต้องการถ้านักเรียนสงสัยอะไรนักเรียนก็ สืบเสาะ นะเข้าใจคำว่าสืบเสาะเนาะ หาความรู้สังเกตอภิปรายร่วมกับเพื่อนหรือตัวเองก่อนตัวเองได้ผลปั๊บก็มาเปรียบเทียบกับเพื่อนค่ะแล้วก็มาทดลองบางอย่างที่เป็นอะไรนักเรียนก็หลีกเลี่ยงนะคะอันไหนนักเรียนทำได้ก็ควรทำได้เราจะได้รู้คำตอบได้ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่ครูแถมให้ไข่ไดโนเสาร์ใครอยากเปลี่ยนสีไข่เคยกินขาวๆอยากได้เป็นไข่ไดโนเสาร์สีสวยๆมารับประทานก็จะทำให้ รับประทานอร่อยยิ่งขึ้น <laughs> ในเมนูนี้นะคะ
ขออนุญาตโชว์อีกทีหนึ่งได้ไหมคะคุณครูขา
อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยว
อ่าเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งจะมาเข้าสดตอนตอนชั่วโมงช่วงนี้นะคะอ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไหนวันนี้ใครทำไข่ไดโนเสาร์บ้างไหนเอามาโชว์กล้องคุณครูหน่อยสิคะลูก
สีชักเข้มแล้ว
ไม่เคยทำครับ
อ่ะ อ่ะเมื่อเช้าเมื่อเช้าภาพไม่ชัดใช่ไหมลูก
ไหนไหนไหน ค่ะ
อ่ะเห็นไหมคะอันนี้อะไรคะ อะไรลูกเห็นยังคะ
ตอน
อ่า
ขั้นตอนแรกทวนทวนก่อนเนาะขั้นตอนที่หนึ
ขั้นตอนแรกอ่า อุปก่รณ์มีไข่ไข่ต้มนะคะ
ง
อันที่สองสีผสมอาหาร อันที่สามถุงพลาสติกลูกนะคะพอไข่เราต้มเสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่งเอามาบบบให้มันเป็นลายลาวนะคะแต่ไม่ต้องให้ละเอียดมาก เราเสร็จแล้วเราบุบเสร็จแล้วเราก็เอาถุง ไข่ใส่ในถุง แล้วสีหยดลงไป แล้วก็คลุกให้ทั่วนะคะหมักทิ้งไว้ยี่สิบนาที นะคะแล้วก็เอามาออกมาปอกเปลือกก็จะได้รูป อ่าลายๆแบบนี้นะคะพอดีของครูอุ้ย สีมันเยอะ นะคะ รูปจะเป็นลายเหมือนไข่ไดโนเสาร์ที่เราเคยเห็นเล่นใน ไข่พลาสติกที่เขาขายให้นักเรียนเล่นกันนะคะ อ่า ยากไหมคะ ถ้าอยากทำต้องลองให้ผู้ปกครองช่วยต้มไข่ให้นะคะ
อ่าแล้วขั้นที่สองค่ะ
นะ อันที่สองก็คือ เอาเอาสีหยดใส่นะสีผสมอาหารอันนี้ก็
โอเค ค่ะ
หยดใส่แล้วก็คลุกให้ทั่วแล้วก็หมักทิ้งไว้ยี่สิบนาท
อ่า
ี
ค่ะ
อ่าพอได้เสร็จแล้ว อันนี้ของครู ลายหายแล้วอยู่ข้างล่าง
อ่ายังมีตัวนี้อันนี้สวยสวยสวย
อ่ายังมียังมี ต้องต้องให้มันหยาบหยาบถ้าละเอียดลายมันจะหายสีมันจะซึมทั้งหมด
นะคะ
นะคะ
ค่ะ
นักเรียนอาจจะทำสวยกว่าของครูพอดีวันนี้ทุบไข่เยอะไปหน่อยลูก
อ่า <laughs> มันก็จะเป็นรอยอย่างนี้ใช่ไหมคะลูกอ่า
อ่าถ้าอยากได้สีสวยต้องเอาสีผสมอาหารเท่านั้นค่ะ
อ่า ค่ะ
นะรับประทานเข้าไปจะไม่เป็นอันตราย แล้วก็เพิ่มสีสันในการรับประทานทำให้อาหารน่าทานขึ้นนะคะ
วิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือว่า
อืม
เด็กๆจะต้องมีความ ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ
อ่า นักวิทยาศาสตร์นี่ก็ช่างคิดช่างสงสัยช่างสังเกต
ความ อ่า ค่ะสงสัยอยากจะหาคำตอบอ่านี่นะแว่นขยายอุปกรณ์ต่างๆนะคะ
อ่า อ่า
เราก็นำมาสู่ในเรื่องของการ ตั้ง ข้อสมมติฐานต่างๆนะคะแล้วก็เราก็ทำการทดลองนะคะเพื่อที่จะดูที่ว่าสิ่งที่เราสงสัยนะคะเราหาคำตอบนั้นนะคะแท้จริงแล้วมันคืออะไรนี่หลักการของนักวิทยาศาสตร์นะลูกนะ
ค่ะ อืม คือการคิดสืบเสาะเนี่ยเขาก็ทำงานเป็นอย่างเป็นระบบ อ่าเช่นพอเราสังเกตสงสัยปั๊บ เราก็ไปสังเกต สังเกตเสร็จก็เก็บข้อมูลมาเก็บข้อมูลก็มารวบรวมดูว่ามันเป็นยังไงเอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อน แล้วทดลองทดลองเสร็จก็สรุปผลออกมานะคะอันนี้เขาเรียกว่าการเรียนรู้แบบ วิทยาศาสตร์ ค่ะ อืม
ครูคะ
ค่ะ ค่ะลูก
หนูหนูดูจากหนูดูจาก YouTube ค่ะ เอาที่แปะหน้าผากไปแช่น้ำแล้วมันจะกลายเป็นหนอนเล็กๆอะค่ะ
โอ้โห
หนอนใหญ่
โอ้โห
คนสวยคนสวย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแสดงว่านะคะ
เรียนรู้
หนูก็ได้เรียนรู้นะคะ อ่า จากช่องอะไรนะ ช่อง YouTube ใช่ไหมคะลูก
โอ้มีมี
อ่า เดี๋ยวนี้เด็กๆนะคะเขา
ค่ะเรียนรู้จาก YouTube ก็ได้เยอะนะคะนักเรียน
บอกว่า ยุคยุคใหม่นี้จะฉลาดล้ำก็ตรงนี้อะค่ะ
อ่า เนี่ยตอน
ใช้เทคโนโลยีให้ถูกทาง <laughs> มีสื่อให้ดูนะคะ
ดีดีกับสมัยครูตอนเป็นเด็กๆลูก นะคะ น่ามีมีประโยชน์เยอะแยะเลยหลายวิชาเลย
อ่า เราสนใจอะไรเราอยากหาคำตอบเราดูในที่เขาทดลองเลยนะคะไปทีละขั้นละขั้น
อ่าค่ะ สมัยสมัยครูสมัยครูจอยนี่ยังไม่มีทันสมัยเหมือนเด็กๆเนาะนี่ก็ไปดู
ๆเรียนภาษาอะไรกี่โมงอะ
ที่ไม่มีประโยชน์นะคะ
เยาวชนอนาคตของชาติไทยเราประเทศไทยเราเจริญแน่นอนเลย
ค่ะ ค่ะ ถ้าใฝ่รู้ใฝ่เรียนนี่ก็จะต้องมีเก่งใหญ่เลย
ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะในช่วงเช้านะคะ ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ต้องตกใจว่าวันนี้ทำไมคุณครูสาวนีมาในเวอร์ชั่นไซโชว์นะคะ
<laughs> แต่ช่วย
ค่ะ อ่าเพราะว่าวันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ เนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีนะคะอยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะมีประสบการณ์พิเศษไปกับเราสายชั้นป
อ่า
หนึ่ง อนุบาลด่านช้างค่ะ
ค่ะ
มีความสุขไหมคะลูกวันนี้ มีความสุข มีความสนุกนะคะ
อ่า
มีรอยยิ้มนะคะ
เรียนภาษาไทยกี่โมงครับ
อะไรนะครับ
เรียนภาษาไทยกี่โมงคะ
อ่ะ
วันนี้วันนี้ไม่มีภาษาไทยค่ะคุณแม่
วันนี้เป็นไซโชว์ค่ะไซโชว์
วันนี้ขออนุญาตรวบทุกสิ่งอย่างมาเป็นกิจกรรมไซโชว์โชว์วิทยาศาสตร์นะคะ คุณแม่วิทยาศาสตร์ฉลาดล้ำฉลาดรู้ค่ะ อ่า เพราะว่า นานๆทีเนาะเด็กๆเนาะ
ครูขาบ่ายเรียนอะไรเหรอคะ
ไซโชว์
บ่ายเรียนอะไร หาคนคนเก่ง หาคนเก่งอาสาสมัครตอบเพื่อนให้ครูจอยหน่อยแล้วบ่ายเรียนอะไรลูก
อะไร
ตามตารางใช่ไหมคะ
การงาน
ค่ะ
ตารางการงาน
ไหนไหน หาคนเก่งหนึ่งคน
ตาสินครับ ตอนนั้นเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
นาฏศิลป์ค่ะ
ใครเป็นคนแรกที่ตอบครับ
ยกมือลูก
ศิลป์ครับ
ครับเด็กชายอะไรครับ คนแรกเลยเมื่อกี้ที่ตอบคุณครู
เด็กชายพีรคุณแก้วบัวดีครับ
อืม ก็นี่แหละ
ค่ะ
อ่าเก่งมากเนี่ยแสดงว่าตั้งใจฟังเนาะ
ค่ะ โอเค แล้วก็หลายๆคนเลยเนาะเมื่อกี้ช่วยกันตอบ
อ่าฮะหลายคนผู้หญิงด้วยนะ
กี่โมงครับ กี่โมงครับลูก
บ่ายโมงค่ะ
โอเค
เอาโอเค
นี่เลขหนึ่งบ่าย
จำไว้แล้วนะคะ
บ่ายโมงครับ
โมงบ่ายหนึ่งโมงนะคะ ตรงเป๊งๆเลยนะลูกนะ ปรับเวลาใหม่แล้วนะคะ พบกับคุณครูทรายในวิชานาฏศิลป์อ่า โอเค วันนี้นะคะในช่วงเช้า
ไป
ตอนที่
นะคะ ทั้งคุณครูสาวนีนะคะคุณครู
มารี ที่ลองติ๊กติ๊กเลย
และครูจอยนะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะกิจกรรมดีๆนะคะ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีกับการทดลองสนุกสุดล้ำแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ วิทยาศาสตร์ฉลาดรู้
อ่า
แล้วเดี๋ยวเจอกันในภาคบ่ายนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่
บ๊ายบาย
เวลาแล้วสวัสดีครับก่อน
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานให้ครูจอยหน่อยสิอ่ะยิ้มหวานก่อน
เดี๋ยวไปแคปคลิป
ยิ้ม
ไหนเปิดกล้องยิ้มหวานหนึ่ง
จอยถ่ายรูปยิ้มหวานก่อน
จอใส่
สอง
สวัสดีอย่าเพิ่งเอาดอก
หล่อไม่ต้อง
อ่
ยิ้ม
อาย
า คุณครูยิ้มแล้วนะ
เข้าใจ
คุณครูยิ้มแล้วนะเนี่ย
ยิ้มยัง
<laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ